นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมิและขอนแก่นค่ะเพื่อตรวจปัญหาภัยแล้งเพื่อนำข้อมูลเข้าที่ประชุมวางแนวทางการแก้ไขปัญหาและให้ความช่วยเหลือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางไปปฏิบัติราชการที่จังหวัดขอนแก่นและชัยภูมิโดยมีข้าราชการประชาชนรวมถึงกลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์ประชาธิปไตยแห่งชาติหรืออพปชมาต้อนรับจากนั้นได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ประสบภัยแล้งที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิและอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเพื่อนำข้อมูลไปประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแนวทางแก้ไขปัญหาภัยแล้งในวันพรุ่งนี้รวมถึงแนวทางปรับปรุงการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่หรือเกษตรโซนนิ่ง ทั้งนี้อำเภอบ้านแท่นและอำเภอบ้านไผ่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้งและร่วมกับจังหวัดช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งโดยเน้นวางแผนบริหารจัดการน้ำและแจกจ่ายน้ำให้ทั่วถึงครอบคลุมทุกพื้นที่โดยเชื่อมโยงการบริหารจัดการน้ำกับจังหวัดในพื้นที่ใกล้เคียงทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งติดต่อสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อประสานการช่วยเหลือโดยด่วนด้านนายวิสารเตชะธีราวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าได้เร่งรัดจังหวัดที่ประสบปัญหาภัยแล้งให้จัดทำเอกสารการใช้งบประมาณเพื่อขอใช้งบฉุกเฉินของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งขณะนี้พบว่าภาคเหนือและภาคกลางประสบปัญหาหนักเรื่องการใช้น้ำเพื่อการเกษตร